สวัสดีครับ วันนี้ผมมีบทความเรื่อง ผลเสียจากการใช้มือถือก่อนวัยอันควรมาฝากนะครับ โทรศัพท์มือถือกลายเป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญ จนแทบจะขาดกันไม่ได้เสียแล้ว กับการดำเนินชีวิตของคนในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมเมือง ที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ มีการจราจรที่ติดขัด จนทำให้หลาย ๆ ครอบครัวซื้อโทรศัพท์มือถือให้กับลูก ๆ เพื่อความสะดวกในการสื่อสาร หากแต่ผลเสียอีกด้านหนึ่งก็คือ การใช้โทรศัพท์มือถือของเด็กก่อนวัยอันควร อาจบ่มเพาะให้พวกเขาเป็นโรคด่วนได้ ก็ได้ โรคด่วนได้เป็นพฤติกรรมที่ไม่สามารถอดทน หรือรอกับสิ่งอะไรได้นานๆ ซึ่งเป็นผลพวงมาจากการได้รับการตอบสนองจากสิ่งต่างๆ อย่างรวดเร็ว เช่นเด็กที่ใช้โทรศัพท์มือถือ จะมีการใช้โทรศัพท์ในการติดต่อสื่อสาร การส่งข้อความตอบกลับหากันโดยทันที ซึ่งต่างจากเมื่อก่อนที่ต้องรอคอยการใช้โทรศัพท์สาธารณะ การใช้จดหมายในการติดต่อสื่อสารหากัน ด้วยเหตุนี้จึงทำให้การอดทนของเด็กสมัยนี้ลดลง นอกจากโรคด่วนได้แล้ว การใช้โทรศัพท์มือถือก่อนวัยอันควร จะให้เด็กเป็นโรคติดโทรศัพท์ ขาดปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง และสิ่งที่น่าเป็นห่วงยิ่งกว่านั้นก็คือ เด็กอาจนำโทรศัพท์ไปใช้ในทางที่ผิด แจกเบอร์โทร หรือติดต่อกับคนแปลกหน้าอย่างขาดการควบคุม ซึ่งมีผลวิจัยจากต่างประเทศพบว่า เด็กที่ใช้มือถือก่อนวัยอันควรนั้น จะมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรเป็นจำนวนมาก กว่าเด็กที่ไม่มีโทรศัพท์มือถืออีกด้วย ดังนั้นควรคิดให้ดีก่อนจะมอบโทรศัพท์มือถือสักเครื่อง ให้เด็กๆใช้ ควรลองพิจารณาเหตุผลให้รอบคอบก่อน เพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหาจากการใช้โทรศัพท์มือถือก่อนวัยอันควรนะครับ ขอบคุณ